สำหรับคลิปนี้ก็สนับสนุนโดยร้านเติมเงินเกม mir 4 OverTopup นะครับ ตอนนี้ทางร้านเนี่ยรับเติมทุกแพ็คของเกม mir 4 เลยนะ รับรองว่าถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอน หากใครกลัวติดปัญหาหรือว่าเติมไม่เป็นอะไรแบบนี้ ก็สามารถที่จะคลิกลิงก์ใต้คลิปได้นะครับ สวัสดีชาว mir 4 ทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงการอัปเดต patch ประจำสัปดาห์นะครับ รอบนี้มีเข้ามาไม่เยอะมาก แต่บอกเลยว่าอันที่มีเข้ามาเนี่ยมีแต่เด็ดๆทั้งนั้น และมันเป็นกิจกรรมที่ทุกคนต่างรอคอยมานานแสนนานว่าเมื่อไหร่มันจะเข้ามาสักที มันเข้ามาแล้วนะ กับกิจกรรมที่มีชื่อว่าฉลองครบรอบ 300 วัน นี่นะครับ เราเล่นกันมาเนี่ย 300 วันแล้วเหรอ อีก 65 วันจะครบรอบ 1 ปีของเกมใช่ไหม หรือว่ายังไง แสดงว่ามันเข้ามาช่วงเดือนกันยาหรือเปล่า เดือนนี้ไม่นับ แล้วเขาไปนับกรกฎาสิงหา <laughs> เดี๋ยวรอดูว่าอีก 65 วัน มันจะมาฉลองครบรอบ 1 ปีไหมนะ <laughs> เดี๋ยวรอดูนะครับ แล้วในส่วนของที่ทุกคนต้องการเนี่ยก็คือไอ้เจ้าใบนี้แหละ เราจะได้วันที่ 7 กับวันที่ 14 มันสามารถเนรมิตสิ่งที่ทุกคนต้องการได้ครับ แต่จะได้ไหม อันนี้ก็อยู่ที่ดวงของคุณแล้ว เวลาใช้งานนะครับก็เอาขึ้นมาใช้ด้านบนนี้เลย ส่วนเตาพวกนี้คุณสามารถเลือกได้นะครับว่าอยากได้เตาไหน และพื้นหลังมันจะเป็นสีอะไรก็อยู่ที่ว่าก่อนหน้านี้คุณทำอะไรกับมันไว้ ถ้าคุณเคยผสมสีฟ้าแล้วมันไม่ติดสีแดง แปลว่าพื้นหลังตรงนี้จะเป็นสีแดงเพื่อให้คุณสุ่มแก้ตัวอีกหนึ่งครั้ง แต่ถ้าก่อนหน้านี้คุณผสมสีแดงแล้วมันไม่ติดสีทอง ตรงนี้จะเป็นพื้นสีทองเพื่อให้คุณเนี่ยเอาใบมังกรเนี่ยมาสุ่มแก้ตัวอีกหนึ่งครั้ง นอกจากกิจกรรมนี้แล้วนะครับยังมีในส่วนของ Red Boss ที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะ ไม่รู้มันจะเพิ่มไปอีกไกลสักแค่ไหนนะครับ เพราะเฉพาะแค่นี้ก็ลงแทบไม่ทันแล้ว เจ้านี่มีชื่อว่าแท่นบูชาลับ ทุกคนดูที่ของรางวัลนะครับ มันคือเนี่ยมีโอกาสได้ข้อมือแดง แต่มันเป็นข้อมือแดงที่ไม่รู้ว่าจะได้ตอนไหน <laughs> เพราะตั้งแต่ลงมาเป็นร้อยร้อยใบก็ไม่เคยจะได้นะ <laughs> แม้แต่เนี่ยไอ้ถ้ำลังเนี่ยที่มันบอกว่ามีโอกาสได้เนี่ย หรือมันเอารูปมาโชว์เฉยๆครับ <laughs> และในส่วนของกิจกรรมต่อมานะครับ ก็คือเขาได้ทำการเพิ่มท้าดวลเผ่าของแคลนเข้ามาเป็นระดับที่ 5 แล้วนะ เฉพาะระดับที่ 3 4 5 เนี่ยก็ยังลงไม่หมดเลยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ระดับที่ 2 อยู่ มันเพิ่มไปที่ระดับที่ 5 แล้ว <laughs> สมกับชื่อท้าดวลเผ่าจริงๆนะ ไม่รู้ชาติไหนจะลงได้นะครับ ทุกวันนี้ก็เริ่มงงแล้วล่ะว่าระหว่างเกมกับคนเนี่ยใครจะไปก่อนกัน <laughs> และเดี๋ยวเรามาต่อกันที่กิจกรรมสุดท้ายนะครับที่เข้ามา เอาแป๊บเดียวจะหมดแล้ว <laughs> กิจกรรมนี้นะครับเราต้องมาแลกของตรงนี้นะเนี่ยไอ้นกยูงเนี่ยครับนกยูงขาวถ้าเราคลิกดูมันก็จะมีของให้เราแลกเยอะแยะเลยเห็นไหมแล้วสิ่งที่เราจะต้องเก็บนะครับก็คือขนนกยูงนั่นเองมันจะทำหล่นตามพื้นไว้นะครับเดี๋ยวเราไปตามเก็บเอาไม่ใช่ก็คือเราต้องไปตีม่อนนะครับแมปไหนก็ได้มันมีโอกาส drop หมด และสามารถเก็บได้สูงสุดถึง300ชิ้น ทีเนี้ยวิธีการแลกนะครับ ผมจะแนะนำแบบนี้ อันที่เราควรจะแลกเลยให้เราไล่ไปอย่างนี้นะครับคืออันเนี้ย ถ้าเราไล่ดูนะถ้าเราคิดกดเครื่องคิดเลขดูนะครับ มันบอกว่าแบบถาวรถาวรนี่คือแลกได้ ก็คือตามจำนวนที่มันบอกแล้วก็คือจบไปเลยแล้วก็แลกไม่ได้อีกแสดงว่าถ้าเราแลกอันนี้5รอบนะครับเราจะใช้ทั้งหมด75ชิ้นก็คือ75ขนเนี่ยนกยูง ตั้ง75ไว้นะครับ แล้วก็ถ้าเราแลกอันนี้จนหมด เราก็จะใช้ทั้งหมดอีก125ชิ้นอ่ะ75บวก125แล้วก็อันนี้นะครับถ้าเราแลกจนหมดเราก็จะใช้ทั้งหมด250ชิ้น ถัดมานะครับอันนี้ก็ใช้อีก250ชิ้นบวกเข้าไปนะครับ อันนี้ใช้อีก250ชิ้น กดบวกเข้าไปอีกส่วน2อันนี้ผมจะไม่แลกนะครับเราจะถัดขึ้นมาอีกเราจะมาแลกมังกรแดงเพราะมันเป็นสิ่งที่ถึงแม้ว่าจะหาได้ง่ายตอนตีบอสแต่เราก็อยากได้เพิ่ม10อันก็ยังดีเราก็เลยกดแลกไปอีกอันนี้จะใช้ทั้งหมด 1,500 ชิ้น กดบวกเข้าไปในเครื่องคิดเลขนะครับ แล้วก็สิ่งที่เราจะแลกต่อมาก็คือพวกหินโดดกับหินลดอันนี้จำเป็นมากๆเลย สำหรับหินลดนะครับเราจะใช้ไปอีก500ชิ้นบวกเข้าไป แล้วก็ หินโดดเหลืองขั้นฟ้าเราก็จะแลกจนหมดอันนี้จะใช้ทั้งหมด500ชิ้น บวกเข้าไปนะครับ แล้วก็สุดท้ายหินโดดแดงกับหินลดแดง เราจะใช้อันนี้300บวกเข้าไปแล้วก็300อันนี้บวกเข้าไปนะทั้งหมดนะครับที่เราจะใช้ก็คือ 4,050 ชิ้น ทีนี้กิจกรรมตัวนี้มันจะมีทั้งหมด14วันด้วยกันถ้าเราเก็บได้สูงสุด300ชิ้นตามที่เขากำหนด300คูณ14มันจะได้เท่ากับ 4,200 ชิ้นแต่เราที่เราแลกทั้งหมดเนี่ยมันเสียแค่ 4,050 ชิ้นนะครับแปลว่าเหลือขนนกอีก250ชิ้น ให้เรามาแลกของที่เหลือเลยครับก็คือพวกตั๋วสุ่มกาชาแล้วก็โสมหิมะกับน้ำมันอันหายากอยากแลกอันไหนเลือกเอาเลยนะครับมันเหลืออีก250ชิ้นเท่านั้นถ้าเป็นผมก็คงเลือกตั๋วสุ่มกาชานี่แหละ เดี๋ยวยังไม่จบเท่านี้นะ ผมจะทำการอัปเกรดตัวละครขึ้นมาอีก1ขั้นนะครับด้วยการตีเสื้อแดงขึ้นมาเป็นขั้นที่3เมื่อวานนี้ผมได้ทำการดึงตัวนี้นะครับออกมาจากตลาด มันตั้งราคาถูกมากท่านผู้ชม รู้ไหมว่าผมดึงมาเท่าไหร่ มันขาย 1,550 กับ 1,650 รวมเบ็ดเสร็จประมาณ 3,000 ทองนะครับ เนี่ยดึงมาเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าดวงเราเนี่ยไม่มีในการสุ่มแปลนแดง เราก็เลยต้องใช้แบบนี้แหละ แล้วทีเนี้ยเวลาเราจะสร้างเสื้อแดงขึ้นมา ผมดูแล้ววัตถุดิบไม่น่าจะพอนะครับ ยังขาดอีกพอสมควรเลย ไอเนี้ยขาดสีเขียวประมาณ 10 ชิ้น เท่าที่ผมดูนะครับ มันสามารถหาได้จากที่ไหนได้บ้างเนี่ย สมมุติว่าผมจะเอาสีเขียวแบบเนี้ยที่มา จัตุรัสเวทมนต์ชั้น 1F เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับว่ามันสามารถแลกอะไรได้บ้าง ไปที่จัตุรัส 1F นะ ไปดูกัน เวลาแลกนะครับ เราต้องมาแลกกับตัวนี้หรือเปล่า นี่ไง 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 ผมขาดตัวนี้อยู่ เฮ้ย พอไหมเนี่ย ขาดอยู่ 10 ชิ้น แสดงว่าแลกอีก 7 ชิ้นนะครับ นี่ แลกได้แล้ว แล้วก็ตัวเนี้ยขาดอีกเท่าไหร่ 30 ชิ้น เฮ้ย พอไหม 30 เฮ้ย ได้อยู่นะครับ นี่ แลกแล้ว นี่นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาทำการสร้างเลย แต่ว่ามันน่าจะสร้างได้แค่ตัวเดียวนะเนี่ยดูแล้ว นี่นะครับ 3 ฟึบ แล้วก็อีก 1 ฟึบ ครบ 100 อ่ะ ทีนี้เราจะทำการสร้างแล้วนะครับ เราก็ไปที่สร้างเลย ถ้าเกิดมันเป็นพวกอาวุธบวก8เนี่ย เราไม่ต้องไปสร้างที่ NPC เราสามารถกดสร้างตรงนี้ได้เลย นี่นะครับ เห็นไหม เราก็กดเปลี่ยนตรงนี้ เราก็เลือกใช้วัตถุดิบ หลังจากนั้นเราก็ทำการกดสร้างเลยครับ นี่สร้างมาแล้ว1ตัว แต่อีก1ตัวเนี่ยวัตถุดิบไม่พออย่างแน่นอน ผมจะทำการไปกดที่ตลาด EXD นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปช็อปที่ตลาดกัน อ่ะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตลาด EXD นะครับ หลังจากที่ผมคำนวณเนี่ยมันน่าจะใช้อยู่ประมาณ 10 hydra ผมทำการดึงมาเรียบร้อยแล้วนะ และหินที่เราต้องการนะครับก็คือไอ้เจ้าตัวเนี้ย นี่เลย ไม่ใช่ เราต้องใช้ตัวนี้ก่อน Steel Block ซึ่งเราจะต้องใช้ทั้งหมด 300 ก้อนนะครับ เดี๋ยวผมจะดึงไปเลย 3 อัน เราจะกรองข้อมูลจากตัวที่มีราคาต่ำที่สุดนะครับ นี่ ซึ่งตอนนี้มันอยู่ที่ 1.79 เอาแล้วนะครับ จะทำการดึงแล้ว 3 ชิ้น แล้วเราก็กด purchase เลยครับ สำเร็จไปแล้วนะครับชิ้นแรกเราก็กดรับเลย แล้วหลังจากนั้นมันก็จะวิ่งมาที่คลัง X draco ของเรา เห็นไหม Inventory จากนั้นเราก็ไปทำการช้อปปิ้งต่อ นี่นะเราก็มาช้อปปิ้งอันเดิมนะครับ เราก็เลือกที่ Steel Box เราก็เลือกที่ราคาต่ำที่สุด กดไปเลยครับ อีกหนึ่งอัน กล่องที่ 2 ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ไปที่กล่องที่ 3 กันเลย นี่นะเราก็กลับมาดึงที่เดิม เราก็เลือก Steel Box จากนั้นกรองข้อมูล นี่เลยครับ กด Purchase กล่องที่ 3 มาเรียบร้อยแล้ว นี่คือครบ 300 ก้อนแล้วนะ หลังจากนั้นเราก็ไปทำการดึงหินสีเขียวครับ หินสีเขียวตอนนี้ราคามันอยู่ที่เท่าไหร่นะ นี่เลย โอ้โห แพงอยู่นะเนี่ย เฮ้ย 1.87 จัดไปครับ นี่แล้วเราก็คลิก Purchase เสร็จเรียบร้อย อันนี้จะใช้แค่ 100 ก้อน แล้วก็ยังขาดอีกหนึ่งอัน ก็คือไอ้เจ้าหินตัวสีอะไรสีเขียวนะครับ เจ้าตัวนี้มีชื่อว่านี่เลย Ecolism นี่นะครับ เราก็ทำการกรองข้อมูลก่อน จะได้ไม่พลาดของที่ถูกที่สุดนั่นเอง 1.9 นะครับ กดไปช้อปปิ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเรากลับเข้าไปในเกมครับท่านผู้ชม เอ๊แต่ที่ผมสงสัยมันทำไมมีคำว่า send กับ sell ตรงนี้มันหมายความว่ายังไงครับ ถ้าเราเอาเข้ามาที่ mir 4 Warehouse Inventory เฮ้ยแสดงว่าเอาไว้ตรงนี้คือมันอันนี้แล้วหรือยัง หรือว่าเราต้องส่ง Import เข้าไปในนั้น อ่ะ ลองกดส่งดูนะครับว่ามันไปไหม แล้วเดี๋ยวเราต้องลองไปเช็คในตัวละครดู นี่นะครับ เราก็กด send ไปให้หมด แล้วมันจะมาอยู่ที่ตรงนี้นะ mir 4 Warehouse นี่นะครับ 5 ชิ้น เดี๋ยวเรากลับเข้าไปดูในเกมกันว่ามันได้ไหมอ่ะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่ในเกมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเข้ามาที่คลัง X draco ของผมไหมนะ นี่ครับท่านผู้ชมมันเข้ามาแล้ว แสดงว่าพอเรากดซื้อของเนี่ยเราจะต้องทำการ send item ไปที่ mir 4 Warehouse นะ มันถึงจะเข้ามาโชว์ในนี้ แล้วเราก็ทำการปลดผนึกออกไปเลยครับ นี่ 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 แล้วก็นี่ได้มาครบแล้ว จากนั้นนะครับเราก็ทำการเปิดมันออกมาครับ นี่100 200 300 100 แล้วก็100ครบแล้วนะจากนั้นผมจะทำการตีเสื้อแดงขึ้นมาอีก1ชิ้นด้วยการใช้นี่เลยเสื้อแดงบวก8ขั้น IV นี่นะครับกดสร้าง ชื่อเด้งเห็นไหมท่านบัตคุงสร้างเครื่องแบบเสร็จเรียบร้อยหลังจากนั้นเราก็จะทำการตีขึ้นมาเป็นขั้นที่2ครับ แล้วเราก็จะได้ขั้นที่3ปาดไม่คิดว่าตัวเองจะเล่นมาไกลขนาดนี้นะเนี่ย กดสร้างเลยนะ1 2 3นี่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 เอาอีกเอาอีก นี่ โอ้ได้เสื้อแดงขั้นสาวท่านผู้ชม มาแล้ว เห็นไหม หลังจากนั้นนะครับเราก็จะลงไปบวก ไม่รู้ว่ามีหิน ตีบวกในกี่อันเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันครับ อ่ะแล้วตอนนี้ผมก็อยู่ที่ลานปราสาทบิชอนแล้วเราต้องไปที่คลังของเราครับ นี่เลยนี่เลยแล้วเราก็ดูว่ามีหินบวกไหม น่าจะมีอยู่นะเฮ้ยมีหินกระโดดด้วยอ่ะ จัดว่าแจมนี่นี่เฮ้ยไม่ใช่หินกระโดดหินรถพูดผิด <laughs> เอาวะ บวกได้5ก็โอเคแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวเราทำการบวกเลยนะครับ เราต้องไปที่นี่นะแล้วก็กดเสริมพลัง โชว์บวก1นี่นี่นี่บวก2นี่นี่บวก3นี่นี่โอ้โหบวก4นี่นี่นี่เอาอีกเอาอีกเราไม่มีหินโดดเราบวกไป5เลยนี่ติดติดติด โอ้โห มันช่างฟินอะไรอย่างนี้ ดูซิดูซิ เอาอีกเอาอีกนี่โอ้ยไม่เอาอันนี้ เอ้ยโอเคเอาใช้ไปก่อนเอ้ยเพิ่มโอกาสสตันกับเพิ่มโอกาสใบไม่ได้ใช้นะครับเอาไหม นี่เอาไหม นี่เพิ่มความเสียหายโจมตีบอสไม่เอา เอาเขียวอีก เอ้ยโอ้โหเอาเป็นว่าใช้นี้ไปก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวมันจะนานเกินไปนะในการสุ่มคิดว่ายากอยู่กว่าจะสุ่มได้อันดีๆทีนี้เราลองดูว่าถ้าเกิดใส่เซตเต็มเนี่ยมันจะได้พลังสักเท่าไหร่กันเชียว โอ้ยังไม่ถึง130,000เลยครับท่านผู้ชม มันเพิ่มขึ้นมานิดเดียวเองนะ เนี่ยเสื้อแดงขั้น3นะครับ แต่ว่าเพิ่มความเสียหายโจมตี critical ก็เพิ่มขึ้นมาเยอะอยู่นะ พลังป้องกันก็น่าจะถึกเยอะขึ้นอีกนิดนึง โอ้ไม่คิดว่าตัวเองจะเล่นมาไกลขนาดนี้แล้วก็ดูจะหมดเยอะพอสมควรเลยนะยังเหลือของอีกเนี่ยรองเท้า อะไรอีกเนี่ย กำไล แล้วก็แหวนที่ยังไม่มีขั้นแดง เดี๋ยวต้องหาอีกยาวเลยนะครับ อ่ะก่อนจากกันวันนี้นะครับตอนนี้ clan ของผมยังรับสมัครสมาชิกเพิ่มอยู่นะหลังจากที่ได้ปล่อยคลิปย้อนรอยความสำเร็จของ Bus Station 1 กับ Bus Station 2 ไปปรากฏว่ามีคนไทยเริ่มทยอยมาแล้วครับนี่แค่2วันเท่านั้นนะ นี่นะครับมีมาเกือบเต็ม clan แล้วอะ ยังว่างอีกประมาณ15ที่ผมไล่ดูแล้วเพราะว่าในเนี้ยมันจะมีตัวละครตัวเด็กที่ผมให้คน clan หนึ่งเนี่ยเอามาวางไว้ก่อนนะครับ เพื่อเอามาแบบดูแลความเรียบร้อยช่วยผมอีกทีนึง แล้วก็ผมยังเปิดรับในส่วนของอาวุโส clan น่าจะว่างอีกประมาณ7ตำแหน่ง หากคุณสมบัติได้ก็เตรียมขึ้นมาเป็นอาวุโส clan เลยครับ มานะครับย้ายมาเป็นครอบครัวเดียวกันที่นี่คนไทยเยอะมากเฉพาะ clan ของผมเนี่ยถ้าเกิดรวม clan 3เข้าไปแล้วคนครบเมื่อไหร่นะมันก็จะเป็น150คนแล้วเราสามารถคุยผ่านช่องพันธมิตรที่มีแต่คนไทยอะครับรวมไปถึงช่องทาง Discord ผมก็มีให้เช่นกันก็คุยกันบางวันก็คุยกันยันเช้าก็มีนะถ้าชอบบรรยากาศแบบนี้ย้ายมาครับอย่าคิดเยอะเดี๋ยวมันจะเต็มก่อนบอกเลยนะว่าไม่มีซีซั่น4แล้วนะครับจบแค่นี้เต็มคือเต็มไม่มีอีกแล้วนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย